โถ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  อ๋อ ถือก็ได้ถือก็นักไว้ซะก่อนนักไว้ซะก่อน <laughs> กูได้ สดสดบ่นี่ โอ้ปลาเครื่องใหญ่
แต่ว่าใส่รู้สอง
ไข่เต็มท้องซะบ่นี่ ฮะ
ไข่
ไข่มันบ่นี่
แต่ว่า
ปลาเครื่องบ่นี่ปลาเครื่องใหญ่บ่
แปดโลสอง
อ๋อยกมานี่ไม่ยกมานี่ไม่ยกยกนี่ไม่ยกนี่ไม่อุ้มมาด้วยอุ้มมาด้วย ปลาเครื่องปลาเครื่องปลาตัวนี้
ลวนน้ำบ่
โลเท่าไหร่นี่
ถึกมองเนาะ
สองร้อยห้าสิบจ้า
มอง
ปลาเครื่องใหญ่เกือบสิบโลปลาตัวเดียวนี่ก็ปลาโถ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  ปลาโถ ถือก็ได้ถือก็นักไว้ซะก่อนนักไว้ซะก่อน <laughs> กูได้ สดสดบ่นี่ โอ้ปลาเครื่องใหญ่
แต่ว่าแปดโลสอง
ไข่เต็มท้องซะบ่นี่ ฮะ
ไข่
ไข่มันบ่นี่ โอ้ปลาสงครามบ่
ค่ะ
ถึงมองตัวใหญ่แท้ป้าดโถ มองยั่งบ่ <laughs> โทน้ำบึ้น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 
อันนี้ร้อยยี่สิบจ้า
วันนี้พวงเท่าไหร่คะ ร้อยยี่สิบบาทนะครับ
อะไรจ้า
สดๆนะครับ สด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 เลยนะครับวันนี้นะครับนี่ มีคนย้องนะครับว่าซื้อปลาจากร้านนี้นะครับปลาสดจริงๆนะครับส่งไปกรุงเทพก็ยังสดนะครับโคตรแล้ว หลายคนมาปลาโถเม้นอยู่ด้วยสันสร้างปลาจาก เสียชื่อมาได้เนาะ
ส่งไปแล้วบ่มี
นี่ ระดับนี้ส่งไปแล้ว เออ แต่ว่าลูกค้าลูกค้าเก่าก็เยอะ